คันพวกเลยเพอเจอ
<laughs>
เกียดเลยหลาย
นี่นี่ อเล็กชอบท่อนนี้มากเลยแบบว่า เอ้ยหมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วอะไร นี่นี่นี่เห็นตัวเองแล้วทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่องของอเล็กอีกแล้วนะครับ คือวันนี้มาด้วยความรู้สึกที่ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้อเล็กจะมาทำคลิป reaction นะครับดู เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่ธัญญานั่นก็คือเพลงบักหล่าครับ ซึ่งเป็นไวรัลมากๆใน TikTok นะครับทุกคนคือคนเล่นแผ่นเสียงนี้เยอะมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออเล็กมีโอกาสได้แสดง เอ็ม วี ในเพลงนี้ด้วยนะครับทุกคนเราก็จะมา react กันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้ดูที่ตัวเองแสดงไปเลย แล้วก็ เนี่ยเพิ่งจะได้ดูดูพร้อมกันเลยนะครับเขาปล่อยมาแล้วทั้งวันแล้วแต่อเล็กยังไม่ได้ดูเลยครับอเล็กอดใจรอแล้วก็จะมาดูตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งไปดูกัน มา เดี๋ยวกินน้ำกัน อืม ตื่นเต้นเด้
ปาที่ท้องโพดโพบักโม บักแตง บักลาแก้มแดงเป็นตาหัก
ว้าว
ตาแพ งเอาให้ ถ้าเอื้อยได้บอกมีเวลาสิติดต่อไป ตอนนี้ติงเชียงบ่ได้ คนข้างกาย
ภาพสวยมากทุกคน
เอ้ยสิว่า
อือหือทุกคนอุ้ยตื่นเต้น นี่นี่นี่เห็นตัวเองแล้วทุกคน อ่า มีการปาร์ตี้นิดนึง
บักลาครับบักลาครับบักลาครับหัวเอ้ยรับสิโทรกลับไปหาเด้อ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอถ้าในเด้ออย่าเป่าจอดทอดใจ มือวันพระบ่ได้มีหนเดียวเอ้ยยานคุ้มตาเขียวเข้าใจมันยากบักลาครับฟังเด้อครับเอ้ยหักหลายหัวเอ้ยเพิ่มมือใด ลักไปเบิ่งไว้แก
<laughs> มีการแบบว่าไม่รับสายแฟนนะ
มือผัวเอ้ยจ้าเตรียมจานได้เลยเบบี อย่าเครียดเด้อคนดี เลยสิหาวิธีไปพอ หากินหาอยู่ บอกได้เลยคันหนูมีบ่พอ หากไม่ได้ได้บอกรับรองน้องสิ
เออเฮ้อ
ใจ
มีความโยก
ถ้าเอื้อยในเด้อก่อนคำถ้าเอื้อยได้บอกก่อนคำสิเป้าสิฟังลอยออกไปหาบ่โดนดอกเลยให้สัญญาใส่บักลาลองส่งลงมาสิขับรถไปหาอย่าบอกให้กันพวกเอื้อยเพ้อเจอโล
<laughs>
เกลียดเอื้อยหลาย
นี่นี่นี่ อเล็กชอบท่อนนี้มากเลยแบบว่า เอ้ยหมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วอะไรเงี้ยกะว่าจะเทสดีซะหน่อยแต่พอหมอลำขึ้นมาก็ เซิงขึ้นมาเลยเนี่ยชอบท่อนนี้มาก
อันบักลาอยากสิเป้าน้อยใจอย่าเป้าเด้ออย่าเป้าน้อยใจกำลังเด้อกำลังออกไป
<laughs>
ขอให้ชื่นใจ พ่อผู้เฒ่าได้มีแหง
นี่ มาเลยมาเลยสุดยอดอดีเต้นรวมครับเต้นรวม เออ
เรียมจอได้เด็ก ไม่เครียดเด้อคนดี เลยสิหาวิธีไปพอ ถ้ากินขาอยู่บอกได้เลยหนูมีบ่พอ ถ้าเอ่ยได้ บอกรับรองน้องสิคือใจ ถ้าเอ่ยได้ บอกรับรองน้องสิคือใจ
นี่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  เออ
ถ่ายอะไร ยังไง
<laughs>
ข้างในขาเข้าไปกันนะคะ
เอาตัวรอดเก่งมาก
ยังไง เห็นไหมเนี่ย
เอ้ย
บักลาครับบักลาครับบักลาครับ หัวเอ้ยรับสิโทรกลับไปหาเด้อ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอถ้าในเด้ออย่าเป่าจอดทอดใจ
เอ้ยทุกคน อ่าประมาณนี้นะครับจบเพลงแล้วก็คือ เอ็ม วี สนุกนะครับน่ารักนะฮะทุกคนแล้วก็ มีความแบบว่าจอยๆนะครับคือแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นและดีใจมากที่แบบว่าพี่ธัญญาให้โอกาสแบบ เราได้ไปแสดงเป็นส่วนร่วมด้วยเนาะก็ก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับไปดูกันได้เลยนะเพลงบักหล่าครับนะฮะไปดูกันครับ เย้